แล้ว2 ปีที่ผ่านมาเป็นจะไดบ้างครับกับการเป็นอาชีพเกษตรกรครับ ขออนุญาตครับ
ก็ มันก็ค้ำชูเฮาอยู่ได้นะเนาะมันมีรายได้ทุกวันนะเจ้าเราได้รายได้เข้ามาทุกวันเจ้าวันบ่ได้มันก็วัน100
มีรายได้ทุกวันอ๋อ
200 300
อ่า
เจ้า500-600เป็นแล้วแต่
มีกิน
ที่ดูเจ้า
เหลือกินก็ได้
เจ้า
ได้เก็บอยู่
ได้กินได้ขายค่ะ
ได้ขายอ๋อ ก็ถือว่ามีความสุขครับกับอาชีพวัยหลังเกษียณ
เจ้ามีความสุขไว้หลังเกษียณเนี่ยเจ้า
นะครับ ทำแล้วได้เนาะ
ทำได้
หนึ่งได้อย่างห้อง
ได้
ได้สุขภาพ
เนื้อสุขภาพสอง
ได้ตังค์
ได้สตางค์แน่นอนเลยสามครับมีความสุข
มีความสุข
เรื่องมีความสุขวัยหลังเกษียณหรือว่าไม่ต้องเกษียณก็ได้เนาะเพราะมันสามารถทำได้ตั้งแต่วัยรุ่นเลยก็ได้เนาะครับเพราะว่า
แต่ถ้ามันมาเป็นไอ้ลาเป็นนี่ได้ตังค์ทุกวันก็
ก็วันนี้นะครับเกษตรกล้วยเดินทางมาถึงพิกัดที่ลำปางแล้วต่างอย่างที่เคยพูดไว้นะครับก็วันนี้ก็มาเยี่ยมชม FC ของนำ้หมักหลักหมื่นที่จังหวัดลำปางพิกัดอยู่ที่อำเภอเถินนะครับหมู่2ตำบลแม่ถอดจังหวัดลำปางบ้านท่าสามัคคีนะครับวันนี้เราต้องขออนุญาตรู้จักกับเจ้าของพื้นที่ก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวกันครับ
พี่น้อยเจ้าอำไพมโนปิงเจ้า
พี่น้อยนะครับวันนี้กับเกษตรกล้วยขออนุญาต
เกษตรมือใหม่
อู้ อู้เหนือนะครับอู้เหนือปกติแล้วจะว่าลาวบาง พูดกลางบ้างนะครับปะปนกันหมดตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นคนที่ไหนแต่นี่มาเป็นคนที่นี่นะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านพี่น้อยแล้วเนาะอันนี้มาพี่น้อยพี่น้อยปี้นี่ก็คือพี่น้อยก็คือแปลว่าน้อยนะครับเอาพี่น้อยไปเกษตร
เจ้า
ปลูกอย่างพ่องครับวันนี้
ตอนนี้มีมะเขือ
หนึ่งมะเขือแตงกวา
แตงกวา นายข้อง
มะนอยข้องแปลว่า
บวบ
บวบครับมะนอยข้องภาษาเหนือครับต่อครับพี่นี่
บวบแล้วก็
ม่วนดีครับ
อะไรอย่างนะ กะหล่ำอันนี้มันลงไปแล้วเนาะกะหล่ำควักมันนั้นลงไปละ
กะหล่ำครับ ครับ
ตอนนี้ก็เหลือเนี่ยก็มันบะแตง
เดี๋ยวแตงกวาครับผม
เจ้า มะเขือ
ก็มีชะอม
ชะอมเดี๋ยวผักละ
ผักละผักละนะครับผม
เจ้า
ก็รอบๆบ้านนี่ก็มีไปหมดเลยนะ
ผักพื้นบ้านเฮา มีบะแขว้ง
มีมะแขวงรู้จักนะครับมะเขือพวงนะวันนี้ก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆเด้อครับ
ฟักทอง
บะเอื้อนะครับ
เจ้าฟักแก้วบ้านเฮาห้องฟักแก้ว
ฟักแก้วฟักทองแปลว่าบะเอื้อนะครับ อันนี้ก็ถือว่าก็เป็นเกษตรกร
มือใหม่มือใหม่เพิ่งปลูกเจ้า
ปลูก มือใหม่เหรอ ก็บ่ได้มือใหม่แล้วก็ปลูกมาเมินแล้วยังครับ
<laughs> ประเมินเพิ่งมาอยู่นี่ได้2 ปี
อ๋อเพิ่งทำเกษตร2 ปีเมื่อก่อนนั้นพี่น้อยทำอาชีพอย่างครับ
ขายผ้าเจ้า
เป็นแม่ค้าขายผ้าอยู่ตังใด
อยู่ลพบุรี
อ๋ออยู่เมืองละโวลพบุรีปุ้นนะครับแล้วยังถึงย่างขายผ้ามาปลูกผัก
เจ้า ก็ ส่งลูกอย่างสำเร็จแล้วก็อายุนักขึ้นก็เลยมาอยู่บ้าน
อืม อืมก็คือ
ก็เลยมาหัดเป็นเกษตรก็มาเจอเนี่ยค่ะ
อ่า อาชีพวัยเกษียณกับเกษตรเนาะ
เจ้า
แล้วจะได้รู้จักเกษตรกล้วยๆครับ
ก็มาเจอเนี่ยค่ะใน YouTube อะค่ะเกษตรกล้วยๆก็ติดตามมาตลอดก็ทำตาม เปิ่นมาแนะนำมาตลอดอะเจ้า
อ๋อ ดูเกษตรกล้วยๆมาเมินมอกใดนานมอกใดละ
เจ้า โอ้ตั้งแต่เริ่มทำก็เปิดก็เจอกับติดตามตลอดเลยค่ะเป็น FC เปิ่นตลอดเลย
<laughs> ตาม ต่อไปต่อเมื่อไปถ่ายงัวถ่ายควายมันบอกโอ้ถ้าแบบอันนี้ครับ
เจ้า <laughs> มันจุดใต้ตำตอเป็นคนเมืองเถินเหมือนกันเฮีย
นี่ก็ถือว่า วันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับมาเจอคนบ้านเดียวกันนะครับคนบ้านเดียวกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าต้อง
<laughs>
ขออนุญาตพี่น้อยเนาะสอบถามเรื่องการเป็นเกษตรมือใหม่แล้วก็ทำเกี่ยวกับ เกษตรอินทรีย์ด้วยปลอดสารพิษใช่ไหมครับใช้เคมีไหม
เจ้า เจ้าเจ้า ใจพ่องเจ้า
มีบ้างก็เป็นเคมีอินทรีย์นะครับเป็นเกษตรปลอดภัยใช้อย่างปลอดภัย
เจ้าแม่น
นะช่วงไหนควรควบคุมควรช่วงไหนควรใช้นะครับอันถือว่าเป็นตัวอย่างอีกท่านหนึ่งแล้ว2 ปีที่ผ่านมาเป็นจะได้ไหมครับกับการเป็นอาชีพเกษตรกรครับ
ก็
ขออนุญาตครับ
มันก็ค้ำชูเฮาอยู่ได้นะเนาะมันมีรายได้ทุกวันนะเจ้าเราได้รายได้เข้ามาทุกวันเจ้าวันบ่ได้มันก็วัน100
มีรายได้ทุกวันอ๋อ
200 300
อ่า
เจ้า500-600เป็นแล้วแต่
มีกิน
ที่อยู่เจ้า
เลือกกินก็ได้
เจ้า
ได้เก็บอยู่
ได้กินได้ขายค่ะ
ได้ขายอ๋อ ก็ถือว่ามีความสุขครับกับอาชีพวัยหลังเกษียณ
เจ้ามีความสุขไว้หลังเกษียณเนี่ยเจ้า
นะครับแล้ว เรา เหตุจะได้ถึง สนใจเรื่องนำ้หมักหลักหมื่นครับแล้วได้ใจอะไรอย่าง
ก็อันสั่งมาเนาะก็ลองเนี่ยก็อันปลูกอันชุดใหม่นี่นะ
กำลังจะปลูกชุดใหม่กำลังเตรียมดินนะครับ
ว่าจะค่ะชุดใหม่กำลังเตรียมดินเตรียมออกละออกได้4-5 วันละน้อยๆอยู่กำลังจะเริ่มแล้วเจ้า
อ๋อตอนนี้หยอดเม็ดละ
เจ้าหยอดละ
โอ้เดี๋ยวเราจะไปติดตามดูว่า พร้อม เป็นต้นกล้าแล้วเนาะตอนนี้นะครับกำลังพร้อมโตแล้วมีเทคนิคการทำอย่างไรแล้วจากก่อนนั้นปลูกแบบใดครับ
เจ้า ก็ปลูกตามวิถีเจ้าบ้านพ่องแล้วก็เอาสูตรของอ้ายเปิ้น
พี่น้อยครับ
มาประยุกต์พ่องไอ้ก็เจ้าคำแนะนำของอ้ายนะ
ก็มาผสมปนเปกันนะครับ
เจ้าปนเปกันเจ้า
แล้วมันได้เก็บป่ะ
ก็ได้อยู่
ได้พ่องเนาะครับ
เจ้าได้พ่องเสียพ่อง <laughs> ตามวิถีเจ้าบ้านเฮานะ
<laughs> อันนี้พี่น้อยก็ได้ทำตามวิธีชาวบ้านนะครับ
โอ้บะเขือเพิ่นก็งามเนาะ
ปลูก ผักพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับเป็นส่วนผสม
ครับทั้งบะเขืออันนั้นนะ บะเขือเทศบ่ครับ
มี นานาพันธุ์นะ
บะเขือส้มเนาะ
ทั้งมะพริกมะเขือมะเขือเทศนะครับมะนาว
อันนี้บะเขือยังครับผม โอ้ก็หลายเหมือนกันเนาะฮะ
หลายๆอย่างนะครับอยู่ในบริเวณบ้าน 3 ไร่นะครับ
สะอาดสะอ้านแปลว่า
ก็จะพี่น้อยก็จะพาชมครับผม
ขยันเนาะ เดี๋ยวพาไปดูแตงกวาครับ
มาถึงแปลงครับ
มันเป็นโรคมันเป็นงิกเป็นงอมั้งเนาะ
ผ่าเก็บไปแล้ว30 มีดแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับปลูกแบบใส่ค้างไม้ไผ่นะครับผม อันนี้พี่น้อยกำลังเก็บอยู่นะฮะเก็บ ผ่านไป30 มีดแล้วก็ถือว่าการปลูกแบบ พี่น้อยก็ สุดยอดเหมือนกันครับผม อันนี้มันใกล้จะลงแล้วยัง
ใกล้จะลงแล้วกันเนี่ย นั่นมันบ่งามละ
เอามาจิ้มสักหน่อยดู
โอ้ย ยัง
อ๋อ
น้อยกันนิด เก็บไปแต่เจ้า ที่ส่งเขาไปแล้ว
อ๋อ อันนี้ส่งไปแล้วรอบนี้
เจ้า นะ เอ๊ะ อ๋อ เหลือแต่แก่นน้อยๆ นะ
โอเค สีก็สวยอยู่นะนี่
เนี่ย ยาเนี่ย เนี่ย
ครับ โอ้ มันกระดกนี่ครับ นี่เก็บไซส์นี้เนาะพี่น้อยเนาะ
เจ้า
อ๋อ
อันนี้มันบ่ค่อยงาม
ปกติแล้วเก็บไซส์ไหนครับ สามลูกนี่เก็บได้ยัง ถ้าเป็นวันพูก
วันพูกนี่ถ้าจะดี
อ๋อ ดีเก็บวันพูกเนาะ
เจ้า
อากาศก็เริ่มฮ้อนดี
ฮะ ยากระปุกนะ นะ นะ ยะ
ตามวิถีชาวบ้านเรา
เจ้า
ได้กิน เดี๋ยวกินก็ไปขาย อันนี้ก็เป็นแตงร้าน ลูกยาวเลย แต่ยังบ่ได้จ้ะเนาะ
เจ้า
ยังบ่ได้ขนาด
ได้เก็บไปหมดละ
อ๋อ
เยียะก็พอใหญ่หยอดแล้วมันเป็นเยียะนี่ อันนี้
เอามาดูแปลงใหม่ที่หยอดแล้วนะครับ อันนี้กี่วันแล้วพี่น้อยครับ
อันนี้หยอดมาได้ 4 วันเหรอ
ได้ 4 วันแล้ว อ๋อ ทำเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้
เป็นหลุมเป็นหลุม
ครับ เดี๋ยวก็เอาค้างใส่เนาะ
เจ้า แล้วก็อันหยังก็ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังกับเจ้า
อ๋อ ครับผม นี่ก็ 4 วัน อีก
ลูกหญ้าก็นักๆ เนี่ย
อีก 2-3 วันก็สามารถใส่ปุ๋ยได้แล้ว นะครับ มันก็เม็ดหญ้าก็ขึ้นตามเนาะ
เจ้า
เราก็ต่อเนื่องต่อเนาะ ตะกี้ถึงว่าเอาเทคนิควิธีทำแล้วเอามาประยุกต์ใช้กับ เจ้า พี่น้อย พี่น้อย
เจ้า
แล้วตอนนี้มีโครงการจะปลูกแตงจังใดครับ
จะปลูกไปเรื่อยๆ เจ้า
ปลูกเรื่อยๆ
เจ้า
สลับ
สลับ
สลับแปลงไป
เจ้า
อ๋อ เหมือนที่เกษตรกล้วยๆ ทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ้า เนาะ แต่ทำทีละน้อยๆ
น้อยๆ เพราะว่าประมาณเฮาตลาดเฮามันแคบตวย แล้วก็ในหมู่บ้านเฮานี่นะ เฮาขายในหมู่บ้านเนาะ
อ๋อ คือปลูกเพื่อเอากินแล้วก็เอาขายในหมู่บ้าน
เจ้า ขายในหมู่บ้าน เฮายังหัดทำอยู่ เฮายังบ่กล้า อันนี้นักจ้ะ
บ่ต้องลงทุนหลาย
เจ้า
นะ เม็ดพันธุ์ก็ใช้เป็นซองเอา
ซองเอา
ก็ตอนนี้เม็ดแตงบางทีเราก็ใช้เป็นซอง
เจ้า
นะฮะ เอาเท่าที่ซื้อไหว
เจ้า
นะครับ แม่น ที่เราปลูกได้
เจ้า
อันอย่างซื้อเป็นซองมันก็ได้ทีละ 10-20 เม็ด
เจ้า
ครับพี่น้อย
70 เม็ดซองหนึ่ง
ซองหนึ่ง แล้วจะปลูกประมาณเนี้ยที่แผนล่าสุดนี่ใช้กี่ซอง
โอ้ ปี้ก็ซื้อมาเป็นตับเหมือนกันนะ
อ๋อ 10 ซอง 20 ซอง
ครับ เจ้า
อ๋อ 20 ซอง ซองหนึ่ง 20 บาท 10 ซอง 25 10 ซองก็ 250 20 ซองก็ 500 อ้าว วันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิควิธีใหม่
เจ้า
แนะนำว่าซื้อเป็นซอง ซื้อเป็นกระป๋องมันได้เยอะครับ
เจ้า
กระป๋องหนึ่งก็อยู่ประมาณ 300 กว่าบาท แต่มันสามารถปลูกได้เป็น
ปลูกได้นักบ่
ก็พื้นที่ก็เป็นงานเลย
เจ้า
เราสามารถปลูกได้แล้วก็สามารถ ตอนนี้ครับ ปลูกน้อย ปลูก หมด ใจ๊บ่หมด เฮาก็สามารถเอาถุงพลาสติกมาหุ้ม ยางยืดมัด เจ้า ใส่ตู้เย็นไว้ครับ เจ้า เก็บได้คือเก่า แต่อย่าให้ใส่ห้องฟรีซนะ เอาใส่
อ๋อ ใส่ตู้เย็น
ตู้เย็นห้องธรรมดานะ ตี้เฮาแจ้ผักแจ้น้ำเนี่ยแหละ ใส่บ่ได้
เจ้า
มัดพลาสติกแน่นๆ นะ บ่หื้ออากาศเข้าครับ
เจ้า
นี่จะลดต้นทุนเฮานะ ขั้นตอนแรกในการลดต้นทุน
เจ้า
ก็คือซื้อเป็นกระป๋องจะถูก
เจ้า
นะครับผม แล้วก๋าน ต๋อนนี้พี่น้อยปลูกแบบก๋านใช้น้ำรด
แม่นเจ้า
แล้วก็พลาสติกคลุมดินก็ยังบ่ได้ใช้
บ่ได้เจ้า
เดี๋ยวแปลงหน้าอาจจะได้ใช้เนาะ
เจ้า
คิดว่า
เจ้า
คิดว่าจะใช้อยู่เนาะ ตอนนี้นะครับ ก็เกษตรกล้วยจะพาพี่น้องไปดูแปลงแตงกวานะครับการปลูกแบบแนวแบบเดิมๆ
<laughs>
ก่อน
เจ้า
เดี๋ยวในแปลงต่อไปแล้วพี่น้อยก็จะเปลี่ยนแปลงและวิธีการทำนะฮะ เดี๋ยวเกษตรกล้วยก็จะมาช่วยแนะนำแบบละเอียดละเอียดให้พี่น้อยอีกทีหนึ่ง
เจ้า
นะครับ เจ้า ก็เดี๋ยว
ได้เจ้า ยินดีเจ้า
เนาะ ก็ยินดีนะครับผม อันนี้เราถามผลผลิตก่อน ว่าปลูกประมาณนี้ที่เดิมเนี่ยประมาณกี่ร่องนะพี่น้อยครับ
สี่อันเจ้า สี่แถว
สี่แถว แถวละประมาณ 20 เมตร
เจ้า
ถึงไหม ประมาณ 15 เมตรนะครับ
เจ้า แล้วก็ขึ้นราวเนี่ย ราวต๋ามชาวบ้านเนี่ย
เป็นกิ่งไม้ เป็นค้างไม้ เป็นค้างไม้ก็ขึ้นตามค้างไม้ไปนะครับ ถือว่าผลผลิตที่ได้ประมาณ ถ้าเป็นตั๋วเงินกี่บาท
ก็วันนึ่ง
ได้วันนึ่ง
มันวันนึ่งต๋อนตี้มันยังบ่เป๋นโรคเนี่ยนะ ครับ เก็บได้ก็ประมาณเกือบๆ 20 โลอะเจ้า
วันละ 20 โล 20 โล เจ้า เก็บได้กี่วันพี่น้อย
อันนี้เก็บได้เกือบเดือนแล้วนะ
เก็บเดือนเลย เก็บเดือนเนี่ย แปลว่าไม่ธรรมดา แปลว่า
แล้วมันฝนลงนี่ นี่มันก่ำลังทำมาเป๋นนี่นี่
อ๋อ โดนฝนก็เลยเป็นราน้ำค้าง
เจ้า ราน้ำค้าง เป๋นหนอนชอนใบ ต๋อนแรกมันก็งามแล้วก็นะ
ครับผม ก็เห็นมันทะลุค้างนะเนี่ย มันท่วมหัวร่มเกล้าเนาะ นี่ก็ถือว่า
มันก็เลยสลัดดอก มันหอฝนตกมาวันนั้นนะ
ครับ คือลูกร่วงสลัดดอก เดี๋ยวก็มีเทคนิควิธีก็ทำแบบที่เกษตรกล้วยทำ โพสต์ลงใน YouTube ช่อง เจ้า ในคลิปต่างๆ เนาะ
เจ้า
ก็เอามาใช้ป่ะพี่น้อย
เจ้า เอามา
อ๋อ เอามาใช้ อ๋อ มาประยุกต์
อะหยังตี้เฮาหาได้ตี้นี่นะ เฮาก็หาเหมือนแนะนำเหมือนอันเนี้ย แต่ว่าเฮายังบ่ได้พลาสติกอะหยังนะ เฮายังบ่ได้อันนี้
ยังบ่ได้ทำเต็มระบบ 100%
เจ้า เจ้า
เอาเท่าที่มี อุปกรณ์ที่มี แม่น ที่หาได้ แม่น มาใช้ก่อน
เจ้า
นะครับ คิดว่าจะเปลี่ยนป่ะ
อยากเปลี่ยน
อยากเปลี่ยนเนาะ อยากเปลี่ยน วันนี้หนึ่งเกษตรกล้วยๆ มาถึงบ้านเนี่ย พี่น้อยอยากเปลี่ยนการทำแตงกวาใช่ป่ะ
ต้องมีรถไถอย่างมือ
เอ้า หัวบกเขานี่ล่ะ จกเอาแม่น สองมือนั่นละนะครับ มี <laughs> แฟนช่วยอยู่แล้ว
สองคนตายายนะ
สองคนตายายเนาะ แฟนพี่น้อยก็อยู่บ้านเนาะ
เจ้า
โอเค เดี๋ยววันนี้เกษตรกล้วยจะพาพี่น้อยจะพาไปชมสวนกัน ว่ามีอะไรบ้าง
เจ้า
ปลูกยังไงบ้าง แล้วก็แตงกวาที่เพิ่งหยอดเม็ด
เจ้า เพิ่งหยอด
แล้วเรามาดูกันเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวพาไปดูครับผม ก็ได้พาพี่น้อยได้พาเที่ยวสวนนะครับ รอบๆบริเวณบ้านก็มีหลากหลายเลยอย่างที่ท่านชมได้เห็นในภาพนะ เกษตรกล้วยเอาให้ดูทั้งผักกินใบทั้งผักกินผลและทั้งกินลูกนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ารอบๆในบริเวณบ้านนะที่เป็นพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของพี่น้อยนะครับ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจได้ในชุมชนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพี่ทั้งสอง คุณเรียกคุณพี่นะ พี่ชื่ออะไรครับ
จื้อบุญ
พี่บุญนะครับ พี่บุญกับพี่น้อยนะครับ ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ในการดูแลทางการทำเกษตร แล้วเป็น FC ตัวยงของเกษตรกล้วยๆ ดูแล ดูมากี่ปีแล้วนะ
โอ้ 2-3 ปีตั้งแต่มาเริ่มทำอะ
ดูมา 2 ปี กันเริ่มทำแล้วเนาะ แล้วก็เป็น FC ของนำ้หมักหลักหมื่นด้วย ตอนนี้
ทดสอบ
เป็นช่วงทดสอบนะครับ ก็ถือว่าต้องขอบคุณนะครับ สำหรับ FC เกษตรกล้วย FC นำ้หมักหลักหมื่นนะครับ ก็ขอให้ใช้ผลิตภัณฑ์ให้อย่างได้ประสิทธิภาพเนาะ วันนี้มีอะไรติดขัดเกี่ยวกับการใช้วิธีการทำก็โทรสอบถามเบอร์เกษตรกล้วยๆได้นะครับ หรือใครจะมาซื้อผักสวนครัวของพี่น้อยนะครับ ในพื้นที่หมู่ 2 บ้านท่าสามัคคี ตำบลแม่ถอด อำเภอเถิน จังหวัดลำปางได้ก็เบอร์โทรนะพี่น้อยบอกเบอร์โทรดู
082
ครับ
563
ครับ
9532
เบอร์นะบุญนะ เฮ้ยบุญ
094
094
479
479
0122
0122 รีบโทรมาจองครับ มะนาวกำลังจะโต กำลังจะสวยนะครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ จะได้มีมะนาวลูกสวยๆนะครับ
ช่วงนี้เริ่มเต็มหมดแล้วมั้ง
น้ำ เหรอ ออเดอร์จองเหรอ
ออเดอร์จองเต็มหมดแล้ว
โอ้ เห็นไหมครับ ออเดอร์จองเริ่มมาแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะพี่ๆทั้งสองนะ ให้คำแนะนำ แล้วก็พาไปเยอะเที่ยวสวน แล้วก็เราก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนาะ ในการทำเกษตร ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี มีอะไรฝากแฟนๆ ยูทูบเกษตรกล้วยที่ดูทางบ้านบ้างครับ วันนี้เกษตรกล้วยเดินทางมาพิกัดลำปางละ
ฝากเหรอ ก็เนาะ เอาวัยเกษียณแล้ว บ่ฮู้จะเยียะหยัง กับกลับมาเป๋นเกษตรบ้านๆของเฮาเนี่ยเจ้า คนตี้บ่มีหยังเยียะ อยู่วัยเกษียณก็ลองมาทำเกษตร มีความสุขดีเจ้า
ก็ดู ถ้าทำแล้วไม่เข้าใจก็ดูที่ช่องเกษตรกล้วยๆ ได้เนาะ
ส่วนใหญ่จะแนะนำช่องเกษตรกล้วยๆ นะเจ้า
นำ้หมักหลักหมื่น
นำ้หมักหลักหมื่นเจ้า สั่งมาใจ๊เจ้า ใจ๊ดีขนาด
ใช้ดีขนาดนะ รู้จักไหมครับ ใช้ดีมากๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้าบุญ พี่บุญเนาะ พี่น้อยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวเกษตรกล้วยๆ มาติดตามแปลงแตงกวาแปลงใหม่ของพี่น้อยนะครับ ที่กำลังหย่อน
ขายพ่อง กินพ่อง
ครับผม ทำแล้วได้เนาะ
ทำได้
หนึ่งได้อย่างพ่อง
ได้
ได้สุขภาพ
เนื้อสุขภาพสอง
ได้ตังค์
ได้สตางค์แน่นอนเลยสามครับ มีความสุข
มีความสุข
เรื่องมีความสุขวัยหลังเกษียณ หรือว่าบ่ต้องเกษียณก็ได้เนาะ เอามันสามารถทำได้ตั้งแต่วัยรุ่นเลยก็ได้เนาะครับ เพราะว่า
แต่ถ้ามันบ่เป็นไอ้ลาเป็นนี่ได้ตังค์ถึงวัน ตอนนี้บ่ได้ตังค์เลยเนี่ย
ว่าเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมีวิธีแก้ไขแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็สอบถามกันได้
ตอนนี้ออเดอร์บ่ตันแล้ว บ่มีเนี่ย
ออเดอร์แตงกวานะ <laughs> โอเค ก็ยินดีด้วยสำหรับที่ว่าออเดอร์ไม่ทันนี่ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆ นะ
มันเคยได้ไง บ่ได้แล้วตอนเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวปลูกใหม่ เดี๋ยวปลูกใหม่ครับผม ช่วงท้ายรายการนะครับ เกษตรกล้วยต้องขอบคุณทั้งสองคนครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เกษตรกล้วยๆ แล้วเจอกันครับ